الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เข้าสู่บทต่อไปนะครับของเราในกิตาบเตาฮีด ในบทนี้นะครับชัยคุลอิสลามมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ ให้หัวข้อให้ชื่อของหัวข้อไว้ว่าบาบลายุสอะลุ บิวัจฮิลลาฮิอิลลัลญันนะห์ บาบลายุสอะลุบิวัจฮิลลาฮิอิลลัลญันนะห์ ซึ่งความหมายของหัวข้อก็คือ บทที่พูดถึงการไม่ให้ขอนะครับไม่ให้ขอด้วยกับการกล่าวถึง พระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ให้ขอด้วยกับการกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกเว้นเสียว่าเรื่องที่ขอนั้นจะเป็นสวรรค์เท่านั้นนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าในกรณีที่เรื่องที่ขอนั้นเป็น สวรรค์เท่านั้นนะครับหมายถึง ไม่อนุญาตให้ทำการขอ เรื่องอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เรื่องที่ได้แก่สวรรค์นะครับ ด้วยกับ การใช้รูปประโยคที่มีการกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้นะครับในการขอนะครับ ก็จุดประสงค์ของบทคือต้องการจะบอกถึงมารยาทที่ผู้ที่มีเตาฮีดพึงจะต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็การแสดงออกถึงการให้เกียรติ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าแห่งทุกสิ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการให้เกียรติต่อพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง จะอยู่ในรูปของการไม่นำการกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาใช้ในการกล่าวขอนะครับไม่ว่าจะเป็นการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการขอหรือการถามต่อ ผู้คนด้วยกันนะครับ ในกรณีที่การขอหรือการถามนั้นๆหรือที่มีการกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้เนี่ยนะครับเป็นการขอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดุนยานะครับเป็นการขอที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของดุนยา นั้นแสดงว่าถ้าหากว่าการขอเป็นการขอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์หรือการได้รับมาซึ่งผลตอบแทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสเตรียมเอาไว้ในอาคิเราะห์เนี่ยก็อนุญาตให้ใช้ การกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ในการกล่าวขอในการขอหรือการถามนั้นๆได้นะครับ ก็ คำว่าขอสวรรค์หรือว่าขอผลตอบแทนในอาคิเราะห์เนี่ยนะครับโดยการกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้ ในประโยคนะครับในประโยคคำถามหรือประโยคขอร้องตรงนี้นะครับ คำว่าผลตอบแทนหรือว่าสวรรค์ตรงนี้เนี่ยมันหมายรวมถึงทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์ แล้วก็หมายรวมถึงทุกเรื่องราวที่จะนำพาให้เราได้เข้าสู่สวรรค์นะครับเข้าอยู่ในหมวดของเรื่องที่อนุญาต ทั้งหมดนี้อยู่ในหมวดของเรื่องที่อนุญาตให้ใช้การกล่าวถึงพระพักตร์อัลลอฮฺของพระพักตร์หรือหน้านะครับ กล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับในการขอที่ได้แก่การขอเรื่องราวเหล่านี้หมายถึงขอสวรรค์ขอทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์หรือว่าขอทุกเรื่องที่มันจะนำพาเราไปสู่ สวรรค์นะครับ ก็ในบทนี้นะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับคำว่าขอตรงนี้ไม่ได้ถูกจำกัดไว้เฉพาะการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ยังหมายรวมถึงการไต่ถามที่เรามีต่อคนด้วยกันหรือว่าการขอร้องให้ช่วยที่เราขอต่อคนด้วยกันนะครับ ก็ จะอนุญาตให้ใช้การกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้ในประโยคคำขอของเราหรือในประโยคคำถามของเราได้ก็ต่อเมื่อสิ่งที่เราขอหรือสิ่งที่เราถามนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์ หรือได้แก่สวรรค์ หรือคือได้แก่ตัวของสวรรค์เองหรือว่าการสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวรรค์และผลตอบแทนที่ถูกตรัสเตรียมเอาไว้ในโลกหน้าหรือทุกอย่างที่จะนำพาให้เรา ไปสู่การได้เข้าสู่สวรรค์นะครับ ที่ บอกว่าคำว่าขอตรงนี้เนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดไว้เฉพาะการขอหรือวิงวอนต่อพระเจ้านะครับแต่ยังหมายรวมถึงการขอความช่วยเหลือจากมนุษย์หรือคนด้วยกันหรือการไต่ถามเพื่อให้ได้รับคำตอบจากคนด้วยกันเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอินนีอัสอะลุกะบิวัจฮิลลาฮ์อัซซะวะญัลบิมา บะอะซะกะอิลัยนาร็อบบุนานะครับอินนีอัสอะลุกะบิวัจฮิลลาฮิอัซซะวะญัลบิมาบะอะซะกะอิลัยนาร็อบบุนาผมขอถามท่านในถึงถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับพระพักตร์ของพระเจ้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์อัซซะวะญัล ถึงเรื่องที่พระเจ้าของเราได้ส่งท่านมาหาพวกเราว่าส่งมาเพราะเรื่องไหนส่งมาด้วยกับเรื่องอะไรนะครับ และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองท่านก็เลยตอบคำถามนี้ไปว่าบิลอิสลามส่งมาด้วยกับ อัลอิสลามนั่นเองนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแต่งตั้งท่านมาด้วยกับ การให้มาเผยแพร่อัลอิสลามนะครับ ซึ่งหะดีษบทนี้บันทึกโดยท่านอันนะซาอีและก็ท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับโดยท่าน อัลอิหม่ามฮากิมและอิหม่ามซะฮะบี ได้บอกว่าหะดีษบทนี้อยู่ในสถานะหะดีษซอฮีฮ์นะครับในขณะที่ท่านอิหม่ามอัลบานี นะครับมองว่าหะดีษบทนี้อยู่ในสถานะฮัสซันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้จากหะดีษบทนี้ก็คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้คัดค้านการใช้ประโยคคำถามของชายคนนี้โดยการกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้ ในกรณีเนื่องจากว่า ผู้ชายคนนี้ถามถึงสิ่งที่จะนำพาไปสู่สวรรค์นั่นก็ได้แก่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแต่งตั้งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มาบอกมาสอนผู้คนนั่นเองว่ามันคืออะไรเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่จะทำให้คนเราสามารถ ประคับประคองชีวิตในดุนยาให้อยู่ในร่องรอยตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ซึ่งเป็นร่องรอยหรือว่าแนวหรือว่าเป็นคันลองที่ในการเป็นคันลองในการใช้ชีวิตที่จะนำพาให้เขาได้ รับในผลตอบแทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาไว้ในวันอัลกิยามะห์นั่นก็คือสวนสวรรค์นั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้จึงสรุปออกมาว่าการคำว่าขอที่ถูกกล่าวไว้ในบทนี้เนี่ย มันหมายถึงการขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยังหมายรวมถึงการขอความช่วยเหลือ และก็การไต่ถามที่เรามีต่อผู้คนนะครับซึ่งในกรณีแบบนี้ ในกรณีของการขอในลักษณะแบบนี้นะครับ จะอนุญาตให้กล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้ในประโยคคำถามหรือประโยคคำขอได้ก็ต่อเมื่อสิ่งที่ถามหรือสิ่งที่ขอนั้นได้แก่สวรรค์นะครับหรือได้แก่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์หรือได้แก่สิ่งที่นำพาให้เราได้ มีโอกาสจะได้เข้าสู่สวรรค์นะครับ ก็สำหรับเนื้อหาของบทนี้นะครับจะประกอบไปด้วยหะดีษเพียงหนึ่งบทนะครับก็ได้แก่หะดีษที่รายงานโดยท่านจาบิรรฎิยัลลอฮุอันฮุโดยท่านบอกว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่าลายุสอะลุบิวัจฮิลลาฮิอิลลัลญันนะฮ์ลายุสอะลุบิวัจฮิลลาฮิอิลลัลญันนะฮ์รอวาฮุอบูดาวูดนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพูดว่า ไม่ ให้ขอนะครับหรือว่าไม่มีการขอ ด้วยกับ การกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกเว้นในกรณีที่การขอนั้นเป็นการขอให้ได้รับสวรรค์เท่านั้นยกเว้นในกรณีที่การขอนั้นเป็นการขอให้ได้รับสวรรค์เท่านั้นนะครับหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอบูดาวุดนะครับ ครับ จริงอยู่ว่าหะดีษบทนี้อาจจะมีนักวิชาการบางท่านวิจารณ์ว่าเป็นหะดีษที่อยู่ในระดับที่ไม่ซอฮีฮ์นะครับแต่ว่าการที่ใช้ชัยคุลอิสลามมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านคัดเอาหะดีษบทนี้มากล่าวไว้ในหนังสือเล่มนี้และในบทนี้นะครับไม่ใช่เรื่องที่จะ เป็นช่องที่จะเข้ามาโจมตีหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ท่านได้เนื่องจากว่าหะดีษบทนี้เนี่ยในโดยข้อเท็จจริงของมันแล้วเนี่ยนะครับเป็นหะดีษที่ไม่ใช่นักวิชาการทุกคนจะมองว่าดออีฟนะครับไม่ใช่นักวิชาการทุกคนจะ มองว่าดออีฟ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ตัวของท่านอิหม่ามอบูดาวุดเองนะครับท่านคัดหะดีษบทนี้เอามาไว้ในหนังสือของท่านโดยท่านไม่ได้พูดวิจารณ์สถานะของหะดีษซึ่ง โดยเนื้อหาหรือว่าโดยมาตรฐานของท่านแล้วนะครับตามที่ท่านได้เขียนไปแจ้งกับชาวมักกะฮ์นะครับเขียนจดหมายไปแจ้งกับชาวมักกะฮ์ไว้ว่าถ้าหากหะดีษบทไหนที่ท่านเงียบหรือว่าท่านไม่ได้วิจารณ์ สถานะของหะดีษบทนั้นไว้แสดงว่า ในมุมมองของท่านท่านมองว่าหะดีษนั้นซอลิฮ์ท่านมองว่าหะดีษนั้นอยู่ในสภาพที่ซอลิฮ์ใช้ได้นะครับ เช่นเดียวกันครับ ในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์ นัก รายงานผู้รายงานที่ถูกกล่าวไว้ผู้รายงานหะดีษบทนี้นะครับบางท่านเนี่ย ที่เป็นหนึ่งในสายรายงานของหะดีษบทนี้เนี่ย บรรดานักวิชาการไม่ใช่ทุกท่านที่จะมองว่า ผู้รายงานที่ดูเหมือนจะมีปัญหาในหะดีษนี้เนี่ยจะเป็นผู้รายงานที่มีปัญหา ไปในมุมมองเดียวกันซะทั้งหมดเพราะยังมีหลายท่านที่ยังมองว่าผู้รายงานที่ถูกวิจารณ์ไว้ในหะดีษนี้ก็เป็นผู้รายงานที่ ยังเชื่อถือในคำพูดแล้วก็ยังมีน้ำหนักในการรายงานของเขาได้นะครับยังให้น้ำหนักต่อคำรายงานของเขาได้นะครับแล้วก็แม้แต่ในการวิพากษ์วิจารณ์ตัวสถานะของหะดีษอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าไม่ใช่นักวิชาการทุกท่านมองว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษดออีฟนะครับด้วยเหตุนี้การที่ท่านเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาคัดเอาหะดีษส่วนนี้เข้ามากล่าวไว้ในบทเนี่ยจึงไม่ใช่อะไรที่เป็นเรื่องที่เสียหายนะครับจึงไม่ใช่อะไรที่เป็นเรื่องที่เสียหายเพราะว่าเท่ากับว่าท่านก็เหมือนจะให้น้ำหนักกับนักวิชาการที่มองว่าหะดีษบทนี้อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเอามาใช้เป็นหลักฐานได้นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วยังมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่เข้ามาค้ำจุนสถานะของหะดีษนี้ให้เรารับทราบได้ว่าหะดีษนี้ก็ยังเป็นหะดีษที่อยู่ในสถานะที่สามารถเอามาใช้เป็นหลักฐานในทางวิชาการได้ซึ่งก็ได้แก่หะดีษที่ มีการบันทึกไว้โดยท่านอัตตบรอนีนะครับในอัลมุอ์ญัมกะบีรนะครับด้วยกับสายรายงานที่ฮัสซันจากหะดีษของท่านอบีมูซาอัลอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุโดยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่ามัลอูนุนมันซะอะละบิวัจฮิลลาห์มัลอูนุนมันซะอะละบิวัจฮิลลาห์ ถือว่าเขาเป็นคนที่ถูก แช่งนะครับถือว่าเขาเป็นคนที่ถูกแช่งคือใครกันคือคนที่ ขอ นะครับขอด้วยกับการกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮ์นะครับ คือหะดีษบทนี้บอกว่าคนที่ขอด้วยกับการกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นคนที่ถูกแช่งซึ่งคำว่าซะอาละหรือคำว่าขอหรือถามเนี่ยนะครับในภาษาอาหรับนะถ้า ตามที่มีการใช้ไว้ในตัวบทเนี่ยถ้าหากว่าเป็นการใช้แบบเดี่ยวๆเนี่ยถ้าเป็นการใช้คำนี้แบบเดี่ยวๆโดยไม่ได้มีคำอื่นเข้ามากำกับความหมายนะครับโดยไม่มี คำอื่นหรือว่าบริบทหรือว่า ไม่ได้มีคำอื่นในประโยคที่มีการใช้คำคำนี้เข้ามากำกับความหมายของคำว่าสะอาละ ให้รู้ไว้ว่าคำว่าสะอาละนะครับที่ถูกใช้ในตัวบทในสภาพแบบนี้หมายถึงการขอหรือไต่ถามในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดุนยานะครับหมายถึงการขอหรือการถามในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดุนยาดังนั้นถ้าหากว่าเข้าใจเนื้อหาหะดีษบทนี้ตามเนื้อหาที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับหมายถึงการเข้าใจคำว่าสะอาละตัวนี้ว่าหมายถึงการขอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดุนยา ก็จะเท่ากับว่าเนื้อหาของหะดีษบทนี้เนี่ยเข้ามาสนับสนุน หะดีษของบทของเราเพราะว่าหะดีษของบทของเราบอกว่าไม่ให้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าขอต่อผู้อื่นหรือว่าไต่ถามคนด้วยกันนะครับโดยการกล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้ในประโยคคำขอหรือในประโยคคำถาม ยกเว้นในกรณีที่การขอหรือการถามนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์เท่านั้นนะครับยกเว้นในกรณีที่การขอและการถามนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์เท่านั้นซึ่งในเนื้อหาของหะดีษอีกบทนึงที่มาเข้ามาสนับสนุนที่คำว่าที่เริ่มต้นด้วยกับคำว่ามัลอูนนะครับ จะเป็นการบอกว่า ผู้ที่ถูกแช่งเนี่ยนะครับ ก็ได้แก่คนที่ นำ คำหรือว่านำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ พระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นำพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาใช้ในการขอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดุนยานะครับมาใช้ในการขอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดุนยาก็แสดงว่าเนื้อหาของหะดีษสองบทนี้ก็สนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับซึ่งหะดีษบทที่2เป็นหะดีษที่ จัดอยู่ในสถานะฮัสซันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วข้อเท็จจริงของดุนยาเองนะครับก็มีหะดีษบทอื่นๆเข้ามาอธิบายเนื้อหาของดุนยาเอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ถูกแช่งอยู่ในนั้นนะครับ ดังที่ปรากฏในหะดีษของท่านอบีฮุรอยเราะห์นะครับตามที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอัลติรมิซีนะครับ โดยท่านบอกว่าเป็นหะดีษฮัสซันกอรีบนะครับเช่นเดียวกันก็ถูกบันทึกไว้ใน หนังสือของท่านอิบนุมาญะห์ด้วยเช่นกัน โดยเนื้อหาของหะดีษท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ว่า อะลาอินนัดดุนยามัลอูนะตุนมัลอูนุนมาฟีฮาอิลลาซิกรุลลอฮิวะมาวาลา วะอาลิมันวะมุตะอัลลิมาอิลลาซิกรุลลอฮิวะมาวาลาฮวะอาลิมันวะมุตะอัลลิมา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแจ้งให้ทราบว่าดุนยาเนี่ยนะครับพวกคุณจงทราบไหมว่าดุนยานี้ เป็นสิ่งที่ถูกแช่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยู่ในดุนยาก็เป็นสิ่งที่ถูกแช่งด้วยนะครับยกเว้น การรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่อยู่ในขอบข่ายและเครือข่ายของการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตลอดจนผู้ที่มีความรู้ในเรื่องศาสนาหรือผู้ที่เรียนรู้ในเรื่องศาสนาเท่านั้นนะครับที่ไม่ได้อยู่ใน เนื้อหา หรือว่าในลักษณะของดุนยาที่ถูกกล่าวไว้ในหะดีษนะครับ ก็นี่เป็น สิ่งที่บทนี้ได้แจ้งให้เราได้รับทราบนะครับนั่นก็คือการ สิ่งนั่นก็คือท่าทีหรือสิ่งที่ผู้ที่มีเตาฮีดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงจะต้องแสดงออกมานะครับนั่นก็ได้แก่การรักษานั่นก็ได้แก่การรักษามารยาทที่พึงมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่ในรูปของการไม่กล่าวถึงพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคำขอ หรือในคำถามที่เป็นการถามหรือการขอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดุนยาไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาคิเราะห์ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์หรือสิ่งที่อยู่ในสวรรค์หรือว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์หรือสิ่งที่จะนำพาไปสู่สวรรค์นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่หะดีษหรือว่าเนื้อหาของบทนี้ได้แจ้งให้เราได้ทราบก็คือ เนื้อหาของบทนี้แจ้งให้เราทราบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีพระพักตร์ ซึ่งเป็นพระพักตร์ที่คู่ควรและเหมาะสมกับแก่การต่อการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยที่เราในฐานะอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จะเป็นผู้ที่เชื่อตามข้อมูลที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกไว้ ในทุกข้อมูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพระองค์เองนะครับเพราะเรามั่นใจและเชื่อว่าไม่มีใครทั้งสิ้นที่จะรู้มีความรู้มากไปกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวของพระองค์เองไม่มีใครรู้จักพระองค์เองมากไปกว่าพระองค์นะครับและเรามั่นใจว่า อัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ นั้นอัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มีพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีความสามารถในการในทุกอย่างนะครับและทรงมีความสามารถในการสื่อสารข้อมูลได้อย่างครบถ้วน ตรงประเด็นชัดเจนนะครับ และเรายังมั่นใจอีกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงต้องการจะให้บ่าวของพระองค์ได้ดีและได้รับการชี้นำสู่ทางที่ถูกต้องดังนั้นข้อมูลทุกอย่างที่พระองค์ทรงระบุเอาไว้ในอัลกุรอานและที่ทรงสั่งให้ท่านรอซูลของพระองค์ได้แจ้งให้กับพวกเราได้รับทราบเนี่ย ย่อมเป็นข้อมูลที่นำพาเราสู่ความเข้าใจที่ถูกต้อง และข้อเท็จจริงที่พระองค์ทรงต้องการจะบอกกับเราจริงๆนะครับด้วยเหตุนี้เราจึงเชื่อในทุกอย่างที่พระองค์ทรงแจ้งเอาไว้นะครับโดยไม่เข้าไปทำการ ปฏิเสธ เนื้อหาใดทั้งสิ้นหรือว่าส่วนประกอบใดทั้งสิ้นของข้อความหรือข้อมูลที่พระองค์ทรงแจกทรงได้บอกกับเราเอาไว้นะครับและไม่ ทำการนำ เนื้อหาของพระองค์เนื้อหาที่พระองค์ทรงแจ้งเอาไว้เกี่ยวกับข้อมูลเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของพระองค์นะครับไปเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นนะครับเพราะพระองค์ทรงแจ้งให้เราได้รับทราบว่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นที่อยู่ในสถานะเดียวกันกับพระองค์และก็เหมือนกันกับพระองค์นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็จะไม่ล้ำหน้าข้อมูลจากอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะครับเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ที่เป็นบ่าวเป็นผู้ที่ถูกสร้างโดยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความรู้ของเราและสติปัญญาของเรานั้นถูกจำกัดตามศักยภาพที่พระองค์ทรงให้มาในขณะเดียวกันเราก็มั่นใจใน ในพระเจ้าของเรานะครับแล้วก็รู้จักสถานะของพระองค์ เช่นเดียวกันเราก็รู้จักสถานะของเราด้วยในเมื่อเราเป็นบ่าวเป็นสิ่งถูกสร้างแน่นอนว่าข้อมูลและความเข้าใจของเราไม่สามารถที่จะใช้ไปครอบพระเจ้าได้ ด้วยกับตัวของเราเองแต่ข้อมูลจากพระเจ้าต่างหากที่จะเข้ามา ครอบเราแล้วก็ให้สิ่งที่ถูกต้องแก่สติปัญญาและความเข้าใจของเราเกี่ยวกับข้อเท็จจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับตัวของพระองค์เองนะครับก็นี่เป็น สิ่งที่ต้องการจะบอกในบทนี้นะครับแล้วก็เป็นความเข้าใจที่ได้จากเนื้อหาที่ท่านชัยคุลอิสลามมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวไว้ในบทนี้ครับอินชาอัลลอฮ์ไว้เจอกันในบทหน้า วัฟฟะกะนัลลอฮุวะอียากุมลิคุลค็อยร ศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์